สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ กับบทเรียนหน่วยที่ 28 เทคโนโลยี เรื่องที่ 2 วิทยุน่าฟัง น้องๆครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อในวันนี้ก็คือ เรื่องของวิทยุนั่นเองครับ ซึ่งวิทยุนั้นก็คือเครื่องรับสัญญาณความถี่กระจายเสียงสำหรับการส่งข่าวสารและความบันเทิงต่างๆ โดยมีคลื่นความถี่หลักๆ คือคลื่นสั้น คลื่นกลาง และคลื่นยาว มาพี่ด้ามีรูปวิทยุมาให้น้องๆดูกันด้วยล่ะครับ เรามาลองสังเกตดูดีกว่าว่าวิทยุเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งส่วนประกอบของวิทยุก็จะประกอบไปด้วย ตัวเครื่อง ลำโพงข้างซ้ายและลำโพงข้างขวา หน้าปัดคลื่นวิทยุ สายเสียบ โดยวิทยุจะมีคลื่น AM และ FM โดยเราจะสามารถฟังเพลงหรือว่าฟังข่าวสารต่างๆ ได้จากการฟังวิทยุด้วยนะครับ ในสมัยก่อน วิทยุเนี่ยก็จะเป็นวิทยุแบบเทปที่มีการเปิดเทปเป็นม้วนตลับ แต่ในปัจจุบันส่วนมากแล้วก็จะใช้เป็นวิทยุแบบที่ใช้ซีดีเล่นแทนแบบในปัจจุบันนะครับ ใบงานสำหรับวันนี้ให้น้องๆช่วยน้องบอเขียนอักษร P และ T ที่ขาดหายไปลงในช่องสี่เหลี่ยม เขียนอักษร P Q R S และ T ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย